สวัสดีค่ะ ดิฉันจามจุรีจากสมศักดิ์นะคะ ทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเจอกับคุณตาจรูญจวนเจริญค่ะ เกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดนะคะ จังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่งยินดีที่จะเผยแพร่คลิปนี้นะคะ ผ่านทางทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะ สวัสดีค่ะคุณตาคะ
สวัสดีจ้ะสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะคุณนี่คือคุณตาจรูญนะคะ ซึ่งเป็นเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกค่ะ ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการปลูกต้นมะยงชิดนะคะ ซึ่งมีหลาย ๆ คนเนี่ยสนใจในเรื่องของกิ่งพันธุ์ด้วยนะคะ วันนี้จะมาในเรื่องของการแนะนำในเรื่องของการป้องกันเชื้อราแล้วก็ในเรื่องของการ
คัดเลือกกิ่งพันธุ์
จะให้ คัดเลือกกิ่งพันธุ์ของต้นมะยงชิดนะคะซึ่งวันนี้จะมาแนะนำยังไงบ้างคะคุณตาคะ
จ้ะจ้ะ จ้ะวันนี้ก็ในฐานะที่ออกสื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตาก็จะ เผยแพร่
ค่ะ
แนะนำเกษตรกรที่ หาซื้อกิ่งพันธุ์ไปปลูก
ค่ะ
ก็วิธีโรคของโรคมะยงชิดจะมีโรคท่อน้ำตันนะครับ
โรคท่อน้ำตาลเป็นยังไงคะคุณตา
ท่อน้ำตัน เดี๋ยวจะแนะนำให้เกษตรกรผู้ชมได้รู้ได้เห็นนะฮะ
ค่ะ
โรคท่อน้ำตัน
ค่ะ
อาการก่อนจะซื้อกิ่งพันธุ์นะฮะเกษตรกรที่ไปซื้อกิ่งพันธุ์จะต้องเลือกเอาตาใสๆ
ค่ะ ค่ะ
ยอดไม่โดเนี่ยนะฮะยอดจะไม่โดนี่อาการมันเป็นแล้ว
ค่ะ อ๋ออันนี้เริ่มที่จะเป็นโรคแล้ว
นี่เป็นอย่างนี้นี่เป็นแล้วนี่เป็นแล้วนี่เป็นแล้วนะครับพอเป็นโรคท่อน้ำตันแล้วคือไส้เชื้อราดำเข้าไส้
ค่ะ ค่ะ
พอเชื้อราดำเข้าไส้มันก็จะพืชจะกินน้ำไม่ได้
อ๋อ
นี้ถ้าเกิดโรคนี้ถ้าเกิดมีใบอ่อนขึ้นมาเหยียดใบเรียบร้อย
ค่ะ
ก็ใบอ่อนก็จะเหี่ยวหลุบลงไป
อ๋อ
เพราะอะไรฮะเพราะโรคท่อน้ำตัน
ค่ะ
โรคท่อน้ำตันก็คือเชื้อราเข้าไส้ถ้าไส้เป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ
ค่ะ
เชื้อราดำจะเข้าไส้
ค่ะ
ท่อน้ำก็จะเดินขึ้นไม่ได้
อ๋อ
เปลือกคือท่ออาหารนะครับ
ค่ะ
ไส้นี่คือท่อน้ำ
ค่ะ
พืชทุกพืช ถ้าแตกใบอ่อน พืชจะต้องการกินน้ำมาก ถ้าแตกใบอ่อนแล้วเหยียดใบเรียบร้อย
อืมค่ะ ค่ะ
น้ำขึ้นไม่ได้ใบอ่อนก็จะเหี่ยว
อืม
สุดท้ายก็สุดท้ายก็ตาย
ตาย
ไม่งั้นก็ทำให้เกษตรกรรำคาญไหนทำไมไม่แตกทำไมใบเหี่ยวอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
วิธีคัดเลือกของเกษตรกรนะฮะจะไปซื้อกิ่งพันธุ์สวนไหนแล้วแต่นะครับ
ค่ะ
เลือกยอดไม่โด
ค่ะ
ใบไม่ร่วง
ค่ะ
แล้วแม่ตาตุ่มออกมางี้ให้เขาเหยียดใบไม่ใช่เขาเขียวอยู่อย่างนี้เฉยๆนี่แสดงว่าเกษตรกรไปปลูกแล้วมันก็ไม่โต
อ๋อ ค่ะ
พอไปเกษตรกรไปปลูกแล้วใบอ่อนออกมาเหี่ยว
ค่ะ
เกษตรกรก็หิ้วมาหาตาจรูนเอามาดูที่
ค่ะ
ตาจรูนก็ฉีกให้ดูนี่คือท่อน้ำมันตัน
ค่ะ
แล้วตาก็จะให้กิ่งพันธุ์ทดแทนเกษตรกรที่ซื้อไปใหม่นะครับ
อ๋อค่ะ
ที่นี่ออกสื่อไปเพื่อเกษตรกรจะไปซื้อสวนไหนแล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ซื้อกิ่งพันธุ์มะยงชิดมันแพงด้วยนะจ๊ะนี่ 100
<laughs> ค่ะ
300แล้วก็ให้เกษตรกรสังเกตยอดไม่โด ใบไม่ร่วงนะครับ
อืม ค่ะ
ผิวสดใสดีนะครับซื้อไปปลูกได้เลยนะครับ
ค่ะ ถ้ เราจะป้องกันในเรื่องของ เชื้อราตัวนี้เราต้องทำยังไงกับต้นกิ่งมะยงชิดนะคะ
ครับ ถ้าวิธีป้องกันเราก็ต้องเสริมรากอย่างนี้
อ๋อเสริมรากของ
เดี๋ยวสาธิต ให้เกษตรกรรู้นะ
ค่ะคือป้องกันก็คือในเรื่องของการเสริมรากในเรื่องของกิ่งมะยงชิดนะคะ
ถ้าเสริมรากวิธีป้องกัน
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเสริมรากนะเอาต้นตอมาแอบไว้แล้วก็
ค่ะ
เสริมแปะเข้าไปนี่
ค่ะ
หนึ่งราก
อ่า
แล้วให้ดีก็อีกแปะทางนี้อีก หนึ่งราก
อีกหนึ่งราก
ก็จะเป็น3รากทั้ง
ค่ะ
ต้นเก่าหรือไม่ถ้าอีกรากนึงก็4 ราก
แล้วก็ อ๋
แต่ก็สลับแผลเลื่อนตามกันไปอย่าให้แผลทับกันนะครับ
อ ค่ะ
ก็อันนี้2 เดือนครึ่งถ้าทาบอย่างนี้แล้วเสริมรากอย่างนี้ก็2
ค่ะ
เดือนครึ่งก็จะช่วยโรคท่อน้ำตันได้เพราะอีนี่ก็จะทดแทนไปอีนี่ก็จะ
อ๋อ
ได้แต่ตอเก่านี่จะได้อาหารได้ช่วยแต่หาอาหารอย่างเดียว
ค่ะ
ถ้าแต่ท่อน้ำก็ต้องช่วย
อ๋อ
เพราะตอนนี้ท่อน้ำมันตันไปแล้วนะครับ
ค่ะก็คือเอารากเสริมเนี่ยช่วยในเรื่องของ
และรากเสริมช่วยแล้วก็จะเป็นใบค้ำโตขึ้นก็ดีนะฮะเป็นค้ำยันไม่ให้ต้นล้ม
อ๋อ ค่ะ
และจะช่วยหาอาหารตัวเร็วมาก
ค่ะ อืม ค่ะโตเร็วมาก
ทีนี้เกษตรกร
ยิ่งเสริมมากยิ่งดี
ยิ่งดี
ค่ะ
ทีนี้เกษตรกรก็เข้าใจซื้อแล้วพอซื้อแล้วก็ตาจรูนก็ให้ตาจรูนเสริมรากให้
อ๋อค่ะ
ถามว่า คิดค่าแรงไหมค่าอะไรไหม
<chuckles>
ถ้าเกษตรกรรอได้ก็จะเสริมให้ได้ไม่คิดค่าแรง
<chuckles> ค่ะนี่ก็คือในเรื่องของการเสริมราก
นี่ฮะครับ
ในเรื่องของต้นมะยงชิดนะคะที่สามารถจะเสริมเสร็จแล้วแล้วก็นำไปปลูกได้ในสวน
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
นะคะซึ่ง
มันจะโตเร็วจะเป็นค้ำยันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และจะป้องกันโรค เชื้อราระดับเข้าไส้คือท่อน้ำตัน
อืม ค่ะ
ก็จะปลอดภัยนะครับนี่คือแนะนำให้เกษตรกรที่มือใหม่นะครับ
ค่ะ
มือใหม่จะไปหาสิ่งซื้อกิ่งพันธุ์ตามร้านค้าตามส่วนอื่นแล้วแต่ เรียกดูยอดสดใสตาไม่ดำ
ค่ะนี่คือเทคนิคของคุณตาจรูญ
เทคนิคของเลือกเทคนิคการเลือกกิ่งพันธุ์มะยงชิดไปปลูกที่เพื่อจะไม่ให้ตายให้จะให้ท่อน้ำไม่ตันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะยังไง
นี่เรื่องใหม่ครับนี่ครับ
วันนี้นะคะขอบคุณคุณตามากๆนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับสวัสดีเลยสวัสดี
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจในเรื่องราวของการเกษตรนะคะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ rakbankerd.com นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนะคะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ